หล่านางเอ้ยอ้ายนี่เปรียบคือควายบักเล่เฒ่าหากยังบ่ถึงดิน คอยเวิ้นไปเวิ้นมาแม่นบ่มีเฟื่อยค้าง ขอไหลไปข้างตักพะนางสิได้บ่รูปบ่หล่อจังบักอ้ายสายตาซ้ายให้ลำมองแน่เด้อ เอาครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมมื้อนี้มาพ้อกับอ่าพ่อเลี้ยงภูเม็งบรรยากาศฝนตกครับมื้อนี้ฝนตกแห้งมื้อนี้อ่าพายุเข้าเนาะครับผมตอนนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับอ่าพ่อประดิษฐ์นะครับผมพ่อประดิษฐ์ภูเขียวอ่าสวัสดีครับพ่อ
ครับผมสวัสดีครับพ่อ
มื้อนี้พ่อมีจักรายการครับเนี่ย
มีสองสองรายการครับ
มีสองรายการมื้อนี้ถ่ายทำอยู่ในคอกนะครับนี่เขาว่าเปิดราคาในคอกบ่แม่นเปิดราคาหน้าคอก <laughs> ครับผมบัดที่นี่ขอรายละเอียดได้พ่อหนึ่งตัวที่จับอยู่นี่มันใหญ่แห้งแค่นี้
นี่ก็ครับฝนตก ตัวนี้เป็นกล้วยผูน้อยครับ
ควายผู้น้อย
ครับ
ผู้น้อยจังไหนมาใหญ่แท้
<laughs> กล้วยปีกว่า
<laughs> ควายปีกว่า
ครับ สูงร้อยสี่สิบกล้วยสิบห้าเดือนครับ
สูงร้อยสี่สิบ
ครับ เป็นลูกสร้างอุดรครับ
ลูกสร้างอุดรเอกสารครบนะพ่อ
เอกสารนี้ครับฝนตกไปอ้างคุณครับเอกสารกับเปียงน้ำ
ครับผมเอกสารมีเด้อพี่น้องเด้อครับผมลูกสร้างอุดรเป็นควายผูโอ้ยแข้งขามันคือกักคือแน่เด้อ
<laughs> ครับเอกสารนี้ ครับ ครับ ขาเก่งครับเรียบงามตัวไหนครับ
ปีปีเท่าไหร่ก็ปีจักจักเดือน
สิบ ห้าเดือนสิบหกเดือนนะเพราะสิบห้าเดือนก็กว่าเนี่ยมั้ง
สิบห้าเดือนกว่า
ครับ
เอา
ปีปีสามเดือน
สิบห้าเดือนกว่ามันก็ปีสามเดือนหนึ่งตัวนี่
สี่เดือนนะครับ ครับปีสามเดือนกว่านี่แหละครับ
บ่ ตก มาเบิ่งให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งขาเด้อ
ครับแข้งขาดีเรียบดีครับ
ว่าด่ะ แข้งขาหน้าตา ใบหู
แม่เขาแม่เขาร้อยห้าสิบกว่ากว่า
เกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบกว่า
ครับผม
อันนี้ควายผูน้อยพี่น้องแต่ว่าโตบางใหญ่สูงร้อยสี่สิบพ่อเปิดไว้หลายปานใดก่อนนี่
ผูครับ <laughs> เปิดไว้สี่หาครับ
เปิดไว้สี่สิบห้า
ครับผม
ครับผมเบอร์โทรศัพท์พ่อ
ศูนย์เก้าศูนย์สองหกสี่เก้าสี่หกสี่ครับ
ครับผมอันนี้ช่องทางการติดต่อเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเข้ามาชมตัวจริง
ครับผม
ก็ได้อยู่บ้าน
น้องกุ้งไม้ครับผู้เขียวครับผม
ครับผมบ้านหนองกูไม้อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเฮานี่เนาะ
ครับผมครับผม
ครับผมบัดที่นี่สิให้พี่น้องมาเบิ่งควายผู้หน่อยว่าซั่นว่า
ยืนดี
แต่ว่าตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องครับผมเบิ่งให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอิกบักพร้าวเราพุ่นน่ะเบิ่งขาเบิ่งเล็บ
ครับ ครับเล็บงามครับ
เล็บใหญ่
ขาไงเล็บไง
ครับ <laughs> ได้สัตว์ได้ส่วนหมดได้ให้เบิ่งหน้าเบิ่งตาคักๆก่อนพี่น้องครับผม
ครับ เคี่ยงพ่อมพ่อเคี่ยงเลี้ยงง่ายสุดเนี่ย
เปิดไว้สี่สิบ
สี่หาครับผม ค
ห้าเปิดไว้สี่สิบห้าให้พี่น้องมาเบิ่งโอ้ยรอเลยล่ะตัวนี้
รับผม ครับผม ครับ
พี่น้องครับผมผู้ใดเจอปัญหาเรื่องทับบ่ติดเนาะหรือจับสัตว์บ่ได้เอาควายผูน้อยตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อไป
ครับ
ไปจับสัตว์แล้วอนาคตเอาไปเป็นพ่อพันธุ์เพราะว่าเสื้อสายเขาดีนะครับเป็นลูกของสร้างอุดรว่าติ
ครับเสื้อสายดีครับ ครับกับอนาคตมันมร้อยเจ็ดสิบแล้วนะเต็มมา
เนาะโอ้ยเอาบัดที่นี่พอเดี๋ยวผมเม่งสีของเบิ่งข้างทาง
<laughs> ครับกำลังไง ครับ
นะครับผม เอาพี่น้องครับผมให้เบิ่งทางข้างจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยควายผูน้อยตัวนี้ลำชิงแล้วก็โอ้เงาเนาะ
ทำทิ้งดีครับพ่อครับ ขวนงามตัวนี้
เงาใหญ่หนา
ขวนก็ดีพ่อขวนก็ดีตัวนี้
ขวัญกระเด็นเอ้ยเนื้อหนังมังสาพี่น้องครับผมเล็บงาม
ครับ
ไทยว่ามันสูงกว่าหน้าพุ่นติพ่อนี่ฮะ
เยี่ยมเลย ไทยสูงก็หนาหลายครับผม
โอ้ยพี่น้องครับผมตอนนี้เราสูงร้อยสี่สิบบวกลบ
ไทยโด่งหลายครับผม ไทยมันมร้อยสี่หาละไทยมันนะ
แต่ว่าไทยนี่บ่ถึง บ่พื้นไทยนี่สูงแห้งครับอีหลีควายน้อยตัวนี้แสดงว่าอนาคตนี่ห้วย
ครับ ไปได้ไกลอยู่ครับผม
ร้อยเจ็ดสิบนี่มีเห็นอยู่ในพ่อนี่เนาะ
ครับปุ่นละ <laughs> สูสีละร้อยเจ็ดสิบแต่ว่ามีโอกาสแล้วครับผม
มีโอกาสได้มีโอกาสพี่น้องครับผม มีโอกาส
ว่ามาโบกขามันไงไหม
ครับอ่าเมื่อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งถ่ายทำอยู่ในคอกเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าฝนตกนะครับ
ท้ายเพิ่นร้อยสี่ห้าพอ
ถ่ายร้อยสี่สิบห้า
สี่สี่สี่ห้าแล้วท้ายเพิ่นนะ
ครับฝนตกก็เลยถ่ายทำอยู่ในคอกมันก็เลยเฮ็ดให้พื้นที่แคบจักหน่อยแต่ว่าความงามให้พี่น้องเบิ่งโลดนะครับใบหูก็ใหญ่ข้อก็หนาลำโตลำคิงดีขนาดเลยควายผูน้อยตัวนี้พี่น้องพุ่นอ่ะ โอ้ยสมน้ำสมเนื้อพี่น้องครับผมเปิดไว้ในราคา สี่หมื่นห้าพัน ความงามนี่บ่ต้องสืบอยากให้พี่น้องมาเห็นโตเป็นๆพี่น้องรับรองว่าหนีบ่ออกนะครับผมอายุเพิ่งได้สิบห้าเดือน
ครับ
เกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบ
ห้าสิบกว่าใช่ไหม
ห้าสิบกว่าพร้อม
ครับ
อุ้ยบัดที่นี่เหลือแตาท้ายพี่น้องครับผมเดี๋ยวสิให้เบิ่งด้านท้ายเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งทางข้างคักแล้วพุ่นอ่ะ
ยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะ <laughs> มันสู้เลยนะ
ครับ อายุปีกว่าไหม
ครับ
พี่น้องครับผมอายุปีกว่าเด้อพี่น้องเด้อบ่มีตำหนิพอเลี้ยงผู้เม่งยางเบิ่งแล้วพี่น้องครับผมขวนกะงามกะเด่นนะครับลึงกะสวยนะครับไข่ร่อนกะโอ้เสมอกันเปี้ยออกสีดอกเหล้าพร้อมเนาะพ่อ
ครับ ครับ ควรดีครับ ครับ ครับผม
โอ้เอ้าจูงวนไปทางพุ่นให้พี่น้องเบิ่งด้านท้ายเบิ่งกันนะบัดนี้ ครับผมความงามนี่บ่ต้องสืบเด้อพี่น้องเด้อตาสวยตางามแข้งขาใหญ่ไหล่หนากว้างท้ายใหญ่พุ่นอ่ะแต่ว่าบ่แม่นท้ายบานเด้อพี่น้องเด้อท้ายใหญ่เบิ่งเงาหางลำคิงดูพุ่นให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
ไก่หำน้อยๆอยู่
โอ้ยไข่ก็เสมอกันเจี๊ยเลยเนาะ
<laughs> ครับ ไข่ยังไข่ยังเป็นไข่น้อยอยู่
พุ่นน่ะครับผมเบิ่งหางแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งเงาหางเด้อเบิ่งท้ายโอ้เต็มเต็มนี่แหละครับว่ามองมาเต็มหน้าเต็มหลังนี่เนาะ
ครับ ครับผม
ครับผมเอาพี่น้องครับผมควายน้อยตัวนี้อายุเพิ่งได้สิบห้าเดือนนะครับเป็นลูกของ
สร้างอุดรครับพ่อ
สร้างอุดรอายุสิบห้าเดือนลูกสร้างอุดรเกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบกว่า
ครับผม
นะครับผมพ่อประดิษฐ์เปิดไว้ให้พี่น้องได้ต่อรองให้พี่น้องไปพัฒนาต่อเอาไปแก้ปัญหาการจับบ่ติด การทับบ่ติดการจับสัตว์บ่ได้นะครับผมเปิดไว้ สี่หมื่นห้าพัน บาท
ครับ
โอ้ถือคักขนาดนี้พอนะสมน้ำสมเนื้อเด้เนาะ
ครับ เกิดบ่ทันเงินแสนน้ำเพิ่น
คันตีเป็นราคาเนี่ยก็ยังนั่นเด้เนาะ
ครับ ปีขาเนี่ยก็สูสี
อุ้ยพี่น้องครับผม พอเลี้ยงผู้เม่งสะอ่อนลำคิงน้ำขาเรา
เป็นกล้วยยักษ์พ่อเป็นกล้วยยักษ์ <laughs> ยักษ์ยักษ์แท้
เนาะ อนาคต ครับอนาคตถือว่า พันธุกรรมควายยักษ์เลยที่พ่อนี่เนาะ
ครับยักษ์แท้โบกขาดี
อืม เอาพี่น้องครับผมให้เบิ้งด้านหน้าด้านตาคักๆก่อนตัดสินใจเด้อพี่น้องเด้อครับผมความงามนี่บ่ต้องสืบควายน้อยตัวนี้เบิ้งแข้งเบิ้งขาโลดพี่น้องครับผม ได้เบิดเลย
เรียบสวยครับ
บ่มีหมองฟิว <laughs> โอ้ยใหญ่แห้งอีหลีนะครับผม
<laughs> เบิ่งง่ายเบิ่งง่ายของสวยเบิ่งง่าย
เนาะ เอาก็ฝากพี่น้องไว้โลดนี่ผู้ใดมักแบบนี้พี่น้องครับผมจัดเลยครับผมราคาก็เปิดไว้ให้ต่อรองอยู่ไกลอยู่ไกลสนใจให้โทรมาคุยกันมาสอบถามมากินยาชุนๆสูบน้ำใสๆอยู่บ้านหนองกรุงไม้เด้อพี่น้องเด้อ
ขาเบิ่งกระสาดดีครับ ครับ ครับผม โทรมาต่อรองกันได้ครับผม
ครับผมเพิ่นว่าเงินคำแก้วคือเขางัวปลาถามดีก็ได้ถามให้ก็ได้ส้นเงินของเฮาซ้ำเกียเงินของเมียซ้ำไตไก่เงินบ่ใส่ซ้ำใบไม้ในดงมีเงินมีทองมาเอาควายน้อยตัวนี้ไปพัฒนาต่อนะครับผมขาดสิได้บินมาคือนกเจ้าขาดสิบ่ได้บินเจยจังอีกาคือเขาว่าล่ะมันสิเป็นของเฮาก็สิเป็นของเฮาคือเก่าล่ะพี่น้องนี่ล่ะครับว่าคนดวงดีไปขี่ก็พอเฮ็ดอะคนสิรวยขายขี่ก็รวยผู้ที่ช่วยซื้อหวยก็ถือโกงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเอาฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปครับผมเอาครับผมมาเบิ้งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผมอันนี้เป็นสาวน้อยครับผมสาวน้อยแต่ว่าโตใหญ่แห้ง สูงบ้านเป็นแต่สูงแต่พอควายตัวนี้สูงไรบ้างนี่
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบห้าครับพ่อ
สูงร้อยสี่สิบห้า
ครับผม
ไม่เป็นลูกผู้ใดครับสูงร้อยสี่สิบห้า
อันนี้เป็นลูกเก้าเจริญครับผม
ลูกเก้าเจริญสูงร้อยสี่สิบห้า
ครับผม ครับ
อายุเราเด็กครับบัดนี้
อายุสองปีสามเดือนครับผม
สองปีสามเดือนลูกสาวเก้าเจริญ
ครับผม สาวเก้าเจริญครับผม
ทับไปครับนี่
เอามันหน่อยอยู่ไหมครับผม <laughs> วันนั้นทับว่าที่ท้องว่างแล้ว
โอ้โห ยังบ่ทันได้พ่อเนาะ
ครับผม
ครับผมเพราะว่าปกติบางคนเอาสามปีพี่น้อง
เป็นท้องว่างแหละครับผม
บางคนก็เอาสองปีห้าเดือนเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
อันนี้เรายังบ่ทันได้เอาเพราะว่า
ครับเป็นน้อยๆอยู่นะ
ยังสิให้พัฒนาความสูงไปต่ออีก
ครับ
เอาง่ายๆให้แขวมันล้นแหละเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับผมให้แขวล้นก่อนตอนนี้แขวว่าท่านล้นยัง
ครับ
ฟันน้ำนมยังแน่นเปี้ยเลยครับผมปวดเบิ้งใบหูเบิ้ง
ครับผม
หัวหมอท้องขาหน้าเขาเปิดดีสันจมูกเง่าตาคมตาเยี่ยวใบหูใหญ่ไหลหนาดีปวดอ่ะ
ครับ อ่า
เบิ้งแข้งขาบัดที่นี่อยากฟังราคาได้บาทนี่เปิดไว้หลายบาทได้บ่พ่อนี่
ตัวนี้เปิดไว้สี่สิบเจ็ดครับพ่อ
เปิดไว้สี่สิบเจ็ดเนาะครับผม
ครับผม
โอ้พี่น้องครับผม
ว่าผิดบ่ฮะ
เสื้อสายเดีย
<laughs> ได้ว่าไปแล้ว
ถ้าเสื้อสายดี เนาะสี่สิบเจ็ดบาทที่พ่อ
ครับได้ว่าไปแล้วไว้
โอ้มาสะอ่อนแท้พี่น้อง
อันนั้นละ <laughs>
หันพูดจังหนึ่ง
อนาคตร้อยห้าสิบ
จะว่าจังสันจังสี่เขาเจ้าก็สิเปิดสูงกว่านี้อยู่ดีเนาะ
ครับ
ครับผมเอาว่าเป็นอย่างแบ่งพี่แบ่งน้องเข้าไปพัฒนาเนาะ
ได้ ได้ว่าไปแล้วว่าเอาซ้ำนั่นล่ะ
ครับ อันนี้ส่งฟรีจักกิโลก็พ่อนี่
นี่ก็ส่งได้อยู่หรอกครับเบื้องต้นสองร้อยโลก็ส่งได้อยู่
ส่งสองร้อยกิโลพี่น้องให้เบิ่งหน้าเบิ่งตาคักๆเด้อควายสาวหน่อยดินี่
ก็คุยกันอีกจักหน่อยครับผม ครับผม ครับผม
สูงร้อยสี่สิบห้าว่าติ
ครับผม
โอ้ยเบิ่ง
บอกลบใบน้ำกันได้
ว่าด่ะ
ครับหลังไง
ครับ
เลี้ยงธรรมชาติ
โอ้ คักเลย บัดที่นี่สิขอเบิ่งด้านข้างเพราะว่าพ่อเลี้ยงผู้เม่งยางอ้อมบ่ได้พี่น้องคอกมันแคบมื้อนี้เปิดราคาในคอก
ครับ
<laughs> ครับผม
<laughs>
เอาพี่น้องครับผมให้เบิ่งด้านข้างจักหน่อยต้องขอโทษเด้อพี่น้องเด้อมุมมันแคบเพราะว่าอ่าพ่อเลี้ยงผู้เม่งสิให้เบิ่งประมาณการเบิ่งความยาวพุ่นน่ะโอ้ยควายแม่นี่ก็เลย ได้หนาคือกันได้อพ่อนี่
ครับตัวนี้อ้างดีอยู่ครับว่า
เนาะ
เลือกดีอยู่
โอ้ เราเป็นลูกผู้ใดก่อนลูก
เก้าเจริญครับพ่อ
เก้าเจริญว่าติ
ครับผม
โอ้ยสาวน้อยพี่น้องครับผมสาวน้อยวัยขบเพาะ
อนาคตร้อยห้าสิบไม่ขาด <laughs> ครับผม
โอ้มีให้เห็นเลยนะเนี่ยเนาะ เขาว่าสองปีพี่น้องครับผมสองปีสามเดือนสูงร้อยสี่สิบห้าแล้วไหม
ครับ ครับผม
นะครับเปิดไปสี่สิบเจ็ดเนาะพ่อ
ครับผม
โอ้น่าพัฒนาพี่น้องครับผมผู้ใดกำลังมองหา นะครับควายเรานี่ควายงามๆเริ่มหายากแล้วเด้พ่อนี่
บ่มีแล้วพ่อ <laughs> เรียนแต่เนี่ยหนึ่งก็เรียนแต่สายเนี่ยเรียนบ่มี
เนาะ โอ้ย ครับ
ด้วยพ่อสายพัฒนากับว่าแบ่ง เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เบิ่ง
ครับ
ก้อยเนี่ยก็
อืมความงาม
แพงขึ้นแล้วแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้
ราคาเป็นจังไดพ่อตอนเนี้ย
ก้อยเนี่ยก็ว่ามันอัพขึ้นตัวละ สองพัน สามพัน เลยครับบางตัวก็ได้ <laughs> มันเบิดแล้วหรือ้มันอยากหน่อยหายากแน่หรอ
โอ ควายงามเริ่มหายาก
ครับก้อยเนี่ยก็หายากอยู่เด้
นี่แหละเขาเจ้าว่าของดีมีอยู่มากของหายากนี่เริ่มเป็นควายงามตอนนี้อยู่ในมือของพ่อประดิษฐ์ผู้ใดกำลังมองหาเด้อพี่น้องเด้อครับผมตัวนี้ถือว่าลำคิงดีสาวน้อยความสูงได้อายุนะครับได้เป็นฟันน้ำนมสาวฟันน้ำนมนะครับผม
ครับ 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 ดีนะ
อายุแข้งขาลำคิงเสื้อสายมาเมื่อเลยเป็นควายสามอ่องปองขาดำกำไรขาดขาหน้าหลังได้พี่น้องครับผม
พัฒนามาแล้ว
ใบหูใหญ่ใบหูได้นะครับผมขวัญซองทางขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจ๋ามีเห็นเป็นควายหัวหมอท่องพี่น้องครับผมสีดอกเหล้าเขาออกงามมาครบตามตำราเลยควายตัวนี้เนาะ
ครับ ครับผม
มีขวัญรับแอกพร้อมพี่น้องขวัญก็ดีก็เด่นบัดที่นี่สิให้เบื้องด้านท้ายบัดเนี่ยครับผมท้ายสิบ่สูงกว่าหน้าคือกันติควายตัวนี้ก็เลย
เชียง ครับสูงสูงก็หนาอยู่เพราะ
พวกอะหางก็เลย
เพิ่นไปได้อีกอยู่ครับความสูงไปได้อีกหลายอยู่
โอ้พี่น้องครับผมจะว่าจังสันจังสี่จะว่าพอเลี้ยงผู้เลี้ยงปากเป็นเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้รับรองว่าสูงร้อยห้าสิบแน่นอน
ร้อยห้าสิบบ่ขาด
มีให้เห็นเลยล่ะเพราะว่าอายุซ้ำนี่หนึ่งพุ่นอ่ะ ได้สัตว์ได้ส่วนแข้งขาได้หมดเลยพี่น้องครับผมอ่างถือว่าอ่างสำเภาเล่าปากคอข้อปากแข็งนี่มาเห็นละตอนนี้ใบหูใหญ่ครับ <laughs> ครับผมโอ้ความงามนี่ได้พ่อเนาะ
ครับผม
ครับ ความงามนี่คักเลยพี่น้องครับผมตอนนี้ฝนตกพ่อไปปล่อยนี่ล่ะพี่น้องพ่อเลี้ยงภูเม็งก็เลยได้มาถ่ายอยู่ในคอกเลยให้พี่น้องเขาเห็นตรงไหนที่มันบ่ชัดเจนต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าความใหญ่ความงามของควายชุดนี้ก็ยังคือเก่า นะครับผมครับผมสรุปรายละเอียดของควายชุดนี้เด้อพี่น้องเด้อของควายตัวนี้เด้อควายสาวน้อยตัวนี้อายุได้สิบ ได้สองปีสามเดือน
ครับ
สองปีสามเดือนนะครับผมเป็นลูกสาวของ
ยี่สิบห้าเดือนนะครับ เก้าเจริญครับ
เก้าเจริญพี่น้องเอกสารครบ
ครับผม ครับ
นะครับผมพ่อประดิษฐ์เปิดไว้ให้พี่น้องได้ต่อรองกันคือ สี่หมื่นเจ็ดพันเนาะครับผมสี่หมื่นเจ็ดพันพี่น้องครับผมผู้ใดกำลังมองหาควายงามๆเอาไป
ครับผมครับผม
ยืนคอกเด้อพี่น้องเด้อครับผมมาเอาควายงามๆนี่ไปขี่ใส่หน้าในเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็เลยให้โทรมาคุยมาสอบถามเบอร์โทรศัพท์
เชียง
เบอร์หยังก็พ่อ
ศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์สองหกสี่เก้าสี่หกสี่ครับ
ครับผมอันนี้ก็ให้โทรมาคุยมาสอบถามมาต่อรองราคากันเพราะว่าพ่อประดิษฐ์ก็ส่งฟรีสองร้อยกิโลนะครับผมเงินคำแก้วคือเขางัวปลาถามดีก็ได้ถามให้ก็ไรส้นขาดสิเป็นของเฮามันก็เป็นของเฮาเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากพี่น้องไว้นะครับผมผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์
ครับ เชียง ครับ
อ่าพ่อมีหยังสิฝากครับ เอฟ ซี เฮาบ่ครับผม
ฝาก เอฟ ซี ซื้อห้างขายไปโดนมันนึงกับมันก็หาตัวดีบ่ได้ก็บ่ได้มาเปิดครับผมกับไปแล่นแล่นค่อยเนี่ยกับแล่นง้ออยู่แป๊บนึงครับผม
ครับ ครับผม
<laughs> ได้ตัวดีๆก็เอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งสิครับผมครับมีผู้มีผู้มากับก็มี
ครับ
เอฟ ซี โทรมาหาเรื่อยครับตอนบ่ได้ตัวดีนะครับผม
ครับผม
อันนี้ได้มาแล้วก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งครับผม
ครับ
มักกะโทรคุยต่อรองราคากันได้ครับผม
ครับ
ครับผม
ครับผมมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณพ่อประดิษฐ์ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ควายงามๆของพ่อประดิษฐ์มื้อนี้ครับผมมีสองรายการถือว่าที่เด็ดเลยบ่ว่าสิเป็นควายผู้น้อยตัวบักใหญ่นะครับบ่ว่าสิเป็นสาวน้อยถือว่าหน้าตาก็ถือว่าสุดยอดเลยความงามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผู้ใดเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามให้นำนะครับ
นิ่งหลาย
เพราะว่าช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีผิดมีภัยเด็กเบิ่งได้ผู้ใหญ่เบิ่งดีเด็กน้อยในท้องเบิ่งฟรีบ่ได้เสียเงินเสียทองเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม